พันสายลมและก็แสงแดดความสุขเป็นของท่านบริการเป็นของเราเมื่อเดิมเลยคือเก่าขับรอสุดๆล้อนี่ กีตาร์พินครับรับหน้าที่ ไล่กันสมาร์ทดีหลีคันสิดีดูดีหลีกะอยู่ อยู่ตรงหน้านี่ครับโทรศัพท์นี่แหละครับพี่น้องผม พร้อมด้วยแอปจักหน่อยเนี้ยเนี่ย เติมเติมแต่งเข้าไปเนาะ เพื่อความสบายตาและสบายใจของผู้เบิ่งของผู้ฟังว่าซั่นไป ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มนะครับเสียงหวานประสานเสียงปรบมือเพิ่นว่าคำ ทั้งไกลและไกลผู้รับชมและรับฟังว่าซั่นไป มอซากันทรารมครับ หลายฝ่าลาปีผ่านไปน้อยๆครับเนาะ จนเป็นหนุ่มบ่าวชักกันเพิ่นเนาะอุ้ยบ่าวทุกคนวะ <laughs> ดูดีเนาะเจ้าบอกดูดีเนาะ กินข้าวเสียบนอนหลับครับพี่น้องผมนะครับ แล้วก็กินยาคุ้มน้ำเด้อ มันค่อยจะใช่ครับการกินยาเบาหวานความดันละโอ้ยครับลูกผัวลูกเมียตีห่างเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเรื่องของสัจธรรมและเป็นเรื่องของธรรมดาชีวิตคนเราที่เกิดมาพร้อมครับที่เกิดมาพร้อมที่จะเกิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปธรรมชาติครับพี่น้องผมทุกอย่างครับเปลี่ยนไปทำตามธรรมดาธรรมชาติ
นั่งฟังจักจั่นมันร้องน้ำตาน้องปวดใจเหลือทนเพียงบ่ายจิตใจกังวล เพียงบ่ายจิตใจกังวลคิดถึงแต่คนและที่เคยพูดเคยจา นึกกลัวคนรักกันตัดสัมพันธ์ลืมสัญญาแห้งเหี่ยวเปลี่ยวใจทุกครา แห้งเหี่ยวเปลี่ยวใจทุกครามันเหงาอุลาเพียงไกลอาวรณ์พึมเจ้าพึมพึมพี่อย่าลืมเทียงนานอนอย่าลืมยอดผักติวอ่อนอย่าลืมยอดผักติวอ่อนอย่าลืมสาวตอนป่าดงพงไพร จากจันร้องน้องร้องไห้จากจันร้องน้องร้องไห้ไอ้อยู่ใส่ละบ้านพี่กับเต้าโอ้บ่น้องผู้ใดปวดเล่าหนักหน้าลวงในใจอะไรใจห่วงคนดีใจอะไรใจห่วงคนดีตัดทางเสียมน้องตีปล่อยอารมณ์คาย แฟนคงมันมาคงเป็นเส้นทางเบื่อน้องคนรอพบใหม่จิตใจโคตรงอพบใหม่จิตใจโคตรงอที่ยืนไปย้อนละคนที่มีงานแฟนจะแฟนจ้า บอกว่ารักน้องเหลือเกินแม้แต่นั่งนอนยืนเดินแม้แต่นั่งนอนยืนเดินก็รักไปเลยไม่เปลี่ยนไปเมื่อวานจริงจะโอที่ทิ้ง ก็ไม่จริงก็ลืมสัญญาได้ทองแล้วอย่าลืมจริงตา ได้ทองแล้วอย่าลืมจริงตาคนไหนบอกว่าจะรักน้องคนเดียว ปากหวานหวานคงบ่เปรียวปากหวานหวานคงบ่เปรียวหักแน่นเดียวแล้วคือน้องบ่ปีเพราะความหวังคิดถึงทุกปีนอนในทุกวันใจสะบันลมทั้งหนาวเย็นใจสะบันลมทั้งหนาวเย็นอยากเสียนคนงามโผล่มาอย่างเยี่ยมเตรียมใจทาแรงให้มึงต้องเตรียมใจทาแรงให้มึงต้องฟังเสียงจากจันห้องลงให้นางควรแทบขาดมวนเลยพี่หัวใจแทบขาดมวนเลยพี่หัวใจย้อนคิดถึงคนไข้จะนางตอบความพุ่มนางคงก็มับน้องนางคงก็มับน้องเออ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  นั่งฟังจักจั่นมันร้องน้ำตาน้องหัวใจเลือดทนเยี่ยมบายจิตใจกังวลเยี่ยมบาย
ขนมเสียงแคนยังเสียงเสียงพินยังมาสั่งเสียงลำดังจันจันอีสานนังแข่งเจริญครับกระลาบระวังนำสำหรับเวทีนะครับ
คนรักกันแต่ซ้ำ
<coughs> เวทีหมอลำเนาะรถแห่นะครับพี่น้องผมหรืออันนี้ก็ที่เกี่ยวเกี่ยวแก่กับฟืนกับไฟนะครับพี่น้องอยากไปเป็นหมุนไปซิ่งนะ อยากไปไกลไรครับเกิดไฟรุ่งไฟรั่วครับคือไปข้าวเป็นข้าวนี่ก็ยากครับพี่น้องผม
อย่าลืมยก
ทุกอย่างต้องมีขอเขตและจำกัดครับ
ตอนตาดวง
สิทธิของเจ้าของอยู่หรอกครับพี่น้องผม <laughs> คอยจ้างเขาเลี้ยวตัวเจ้าภาพผู้ลงคนมา เออมนก็ไปครับรถเนี่ยมนก็ไปในเวทีนี่ก็ไฟหัวก็ไฟดูดแล้วก็มรณะครับผม
จากจันร้อง
คนเฮาสิทธิของเจ้าของนี่ครับว่าคือเป็นข่าวเป็นข่าวสิทธิเจ้าของอยู่ครับเวลาเอาออกไปเวลาก็อาชีพมาเห็นบ่ล่ะครับดังบ่บัดเนี่ยนะครับเนาะ สิทธิของเจ้าของอยู่ดอกครับอยากคุ้มแต่ว่ากันไปกินบ่ถือที่ไปกินอยู่พูดนึงครับ ผ้าของเขาของเพิ่นไปกินนะครับตามรีสงรีสอร์ทตามม่านรูดก็เป็นข้าวเป็นข้าวออกมาคือพี่น้องว่าครับพี่น้อง นี่ครับสิทธิเจ้าของอยู่เงินวัดก็ไปกินก็ได้ซิกมันก็ได้ซิกเป็นที่ได้เป็นจานนะครับพี่น้องผมแม่นว่าล่ะ สิทธิตรงนี้มันต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นด้วยนะครับบ่แม่นสิทธิเจ้าของจังนี้ก็ได้บ่แม่นนี่ครับ
อย่าลืมยอด
ยิ่งสมมุติคนน้องแฮงแต่บ่ได้ค่อยคุยกันเนี่ยบ่กันคุยกันธรรมดากันยังยากอยู่ปากต่อปากครับอันนี้คุยผ่านโทรศัพท์เขาก็อัดคลิปลงครับอืม กับสมองเนาะ สติและปัญญานะศีลสมาธิและปัญญาต้องมีนะครับผม
จากจันร้องน้องร้อง
โทรศัพท์นี่ใส่ดีก็ดีใส่รอก็รอคือผมนี่ก็ใส่โทรศัพท์ผมบ่ใส่เรื่องอื่นนี่ใส่เฉพาะความงามความสวยความมวลอย่างเดียวนะครับผม
หนักหน้าดวงไหนไหนอะไร
ก็อาจจะมีกระนงกันแหน่คนแน่กันบ่เป็นถึงกับรุนแรงครับบ่ต้องบ่บ่ถึงขั้นผิดศีลสินะ
ไฟอารมณ์
ผิดก็ผิดแบบสายกลางครับผม
ของมันมา
เพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจครับสีเฟซสีไล่สีไล่สีคุยกันยังก็แล้วแต่เรื่องส่วนร่วมส่วนตัวเรื่องนู่นนี่นั่น พี่น้องระมัดระวังครับ
ที่มี
ระบบเขาจะอัดไว้คม
แฟนสักแฟนจ้าใน
เขาว่าเรื่องดีก็ดีไปกันว่าพื้นท่านขวัญผู้อื่นครับ
แม้แต่นั่งนอนยืนเดิน
ว่าพื้นเมียเจ้าของก็ได้ว่าพื้นลูกเจ้าของว่าพื้นผัวเจ้าของใครได้
ไปเมื่อวานจริงเจ้าที่ที่
ขนาดไปรีสอร์ทขนาดเมียเจ้าของนัดผัวเจ้าของไปบ่เป็นหยังกันนัดผู้อื่นไปแล้วจบข่าวนะครับพี่น้องกันแม่นอยู่กันถือกันครับคำว่าถือกันเขาก็เอามาลงทีล่ะเอามาปล่อยคลิปนะครับโอ้ยแล้วว่าจะซ้ำเฮาแต่ผู้นำประเทศก็ยังเป็นโอ้ยเป็น เฮ้ยน้องพี่น้องนี่เต็มบ่ผ่านผมว่า <laughs> และนำผู้ผู้นำระดับจิตวิญญาณนะครับผู้นำประเทศระดับผู้นำทางศาสนาผมว่านี่โอ้หลายเติบเลยสมองนี่แม่
มุกดารับบทบาททำการแสดง
เพราะฉะนั้นเออน้องเสื้อมือหนึ่งซะดีกว่าครับผม แม่นบ่ทันสมัยที่ก็มีความหมายครับผม
ละไป อยู่ใส่ละแฟนอาย ละคนหักเจ้าแปรตาย ยัง คิดฮอดอยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามขาดเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ว่าให้ทน เอ้ย ละกลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอใส่หม้อหนึ่ง ในเมื่อหนึ่งโนหลายหน ลอยเป็นมนต์ไปดนใจ เจ้าอยู่ใส ให้คืน บ้าน วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้เราแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยให้ตรมกลมเกินไปไม่กลับมาและไม่กินปลาน้องเอิญละเมอเผยอยู่ดูคืนคอยนานย่านกลั้นใจตายโบราณกล่าววัวควายหายเคล็ดลับบอกไว้เอินหาทางหมอหนึ่ง ยามท้อขอเป็นที่พึ่ง เอินใส่หมอหนึ่งเพื่อรอป่า ที่หา สาวไกลบ้านและผลโดนานไปพ้องป่าป่ายังบ่เห็นพอหนามาหาไอ้ผู้คอยไปพี่ซอยปัดไปอันลงตมเอาสังคมไปลงล้มใจได้อยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเข้าได้นอนมือไก่หน้าคนพวกให้ศพตากยังถ่าเจ้าอยู่น้ำตะโกแสงกันสะเทือนเขาใส่ใจ รักและห่วงใจอยู่ที่ในหัวคนรักเราสืบทำดูข่าวคราวคนไกลๆก็ไรวี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหม้อหนึ่งพอได้เอินแอวสุดท้ายไอ้หมดบังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมาเมื่อฝันกับตารอแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่ามีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาฐานะแฟนพร้อมอาแขนรอ ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งไอเอ็นถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มขึ้นก่อนกับรังนอนตอนยำเย็นอยู่ใส่ละเป็นไอคิดหอดหลายไออยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจไอหลายคำคิดหอเจ้าหลายๆหักแปะไตหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้อคำแพงไอคนเงายังเฝ้ารอ วันเด็กเรียนก็สอได้ วันเด็กเรียนก็สอได้แต่ทางหัวใจไอ้บ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพงยังมีให้เจ้าคือเขาโหบ่เปลี่ยนไปไอ้เงินเสมอหนึ่งหาเศร้าคำเอน้ำน้ำแม่เจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออายนั่นคืออาย
สมัยโบราณโบราณนะครับพี่น้องผมประมาณเนาะบ่เปลืองเงินเด้เนาะ พ่อมหนึ่งมีกันสู่บ้านนะครับพี่น้องผมมหนึ่งเลยนะครับมหนึ่งคือมที่เขาเอ๊ะสมุนเด็กหน่อยรุ่นรุ่นนี้เขาสิจักเนาะรุ่นเจน Y นี่ครับพี่น้องผมนะครับ หมู่แต่หมองเขาไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ หรือเตาไมโครวงโคเวฟประมาณนั้นเตาวงเตาแก๊สเนี่ยนะครับ นะครับ สมัยก่อนก็คือหนอดกันต้องห้องใส่มือหนึ่งสมัยนี้ต้องห้องใส่โทรศัพท์ครับพี่น้องผมห้องใส่ในระบบต่างๆนี้ในยังได้แอปต่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็ก็จังซี่ล่ะมันยังเป็นปัญหาครับ ห้องใส่มือหนึ่งมันบ่ได้บันทึกไว้เด้เนาะ <laughs> นะครับพี่น้องผม คันจะไปตามเถียงไงเถียงหน้าสิมันก็ น่าหมาอย่างครับสมัยก่อนทุกมื้อนี้มันมี อ่านะครับไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับแม้แต่บ่มีหยังก็ จี พี เอส ติดตามตัวก็ช่างนะครับแต่ถ้ากันคันเฮ็ดผิดกฎหมายมันถือว่าพาผู้อื่นนะครับไปเขา ถือเป็นเขานะครับโรงแรมเนาะพี่น้องเนาะมันรู้สินะ มันก็อู้ครับมันก็เทคโนโลยีมันฆ่าเจ้าของครับพี่น้องผมมีดีตลอดให้บอกเสมอเนี่ยที่กำลังไปข่าวข่าวดังๆก็รบกันระหว่างอิสราเอลนะครับน้องระหว่างอิหร่านนี่พวกนี้นะครับประเทศดังๆที่เขามีเงิน หลายๆนะครับพี่น้อง ยิ่งลูกปืนแต่ละลูกนี่อู้ครับเมื่อเป็นล้านๆเนาะมันสิบล้านลักลักลักแสนนะพี่น้องผม เขามาแจกพี่น้องเขานี่โอ้ยมันสิบ่กันจ้างมาลำมาเต้นหน้าเวทีเนาะนะครับ สื่อแอร์มาติดห้องนอนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผมว่าผู้นำแต่ละประเทศเป็นจังซี่คือแต่ เอาชนะขาขั้นกันในเรื่องของความเจ็บความปวดครับพี่น้องผมนะครับแม่นบ่แต่แต่เรื่องยาคุมเรื่องมีแห้งแถมกันยังยากอยู่แม่นะครับพี่น้องอันนี้เอาเรื่องคมมีดคมดาบคมปืนนะครับพี่น้องเสียงปืนเสียงมีด มันบ่เข้าท่าเด้ผมว่าผมสิคือจังได๋ก็แล้วแต่ผมว่ามันควรจะสงบสุขนะครับ โลกนี้ควรจะอภัยซึ่งกันและกันเพิ่นว่าได้พี่น้องสังกมุนาวัตติโลโกเพิ่นว่านะครับสารโลกจะเป็นไปตามกรรมเพิ่นว่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะอภัยกันได้บ่ครับพี่น้อง
พ่อแม่ได้
หนักหนักปานใดก็ต้องนะครับสมพ่อพ่อพ่อด่าก็เว้าเอาครับ นะครับแม่นบ่สมพ่อให้ค่อยด่าสมพ่อด่าค่อยสมพ่อขาค่อยเว้ากันเพิ่นว่าครับพี่น้องผมเข้าใจบ่นี่ งงลางคนว่าข่อยก็งงคือกันลางคนว่า
ไป
<laughs> เอาฟังข่าวฟังข่าวก็อย่าตั้งอกตั้งใจมากมายเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เกี่ยวของกับเฮาเฮาก็จะค่อยเอาเก็บมาใส่จักหน่อยนะครับ ผมมาให้ดูแลคนในครอบครัวเจ้าของละเฒ่าย่อมกันในมื้อคืนนี่เมื่อยนำกันครับพี่น้องเหงื่อเหงื่อเหงื่อแตกยางตายนำกันเนี่ยเรากินข้าวกับหยังแหน่สินะครับอืมแล้วไปเกี่ยวหญ้าไม่งัวสิเรานู่นนี่นั่นนะครับเราเฮ็ดกับเขาก็นำ เบิ่งกันดีคือยังครับคนในครอบครัวเจ้าของเบิ่งซะก่อนครับเบิ่งแม่เบิ่งพ่อเบิ่งลูกซะก่อนมีความสุขคือนั่งมีรอยยิ้มคือยัง ของบุญอย่าฝากไปอย่าฝากไปเสนอหน้ากับเขาดอกครับอืมให้เขาบอกกันไปซะก่อนม่วนนั่นนะครับ แล้วคนก็ทุกข์ทุกข์เด้ <laughs> ทุกข์นำผู้อื่นครับแต่ทุกข์นำเจ้าของกับบ่ตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือผมนี่ซุมื้อนี่ไม่นะฮะ เอาเรื่องเจ้าของไปก่อนครับพี่น้องผมส่วนร่วมของเฮาเฮาตัวรอดแล้วเรื่องส่วนร่วมก็ว่ากันไปเฮาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนหยังดอกครับพี่น้องแม่นบ่พอน่ะฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่เอ๊ะเราคนมาสู่ใจมื้อนี้กินข้าวกับลาบไก่ตัว ลาบไก่กับหยังก็เฮือ กับปักแตงอ่อนๆนะครับปักแตงหน่อยมันเฮานะครับโอ้ยเสียบดีครับน้องแล้วก็ป่นเฮ็ดนำไปสมองก็จักหน่อยเนี่ยเอาเป็นว่าครับมื้อนี้ มื้อนี้เบิดแล้วคนมื้อนี้วันศุกร์เลยครับพี่น้องผม หวยออกแล้วแม่นกับหวยออกครับพี่น้องผม มีเบิดมือแล้วหวยนี่กระเด็นมา
เอาขอเสียงขอเสียงสาวแหล่หน่อยเด้อ ขอบใจเด้อ
ได้มาพบคนงาม ซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องเกินนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี ไอ้ก็ฝากฮักน้องฝากไม่ทีโปรดสงสารลานีและเห็นใจ
ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยานแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่ายากจน คนบ่ มี
ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองแพงอายพอ จะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันหน้า วันวิวาห์
อ้าว แอวแอวแอว นี่ ขอบใจเด้อทางเจ้าของมาลัยน้ำใจ แล้วก็แอวอ่อนๆหน้าห้านมาเนี่ย ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี ไอ้ก็ฝากฮักน้องฝากไว้ที่โปรดสงสารลานีและเห็นใจ เย้ เย้
ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่ายากจน คนบ่มี
ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองแพงอายพอ จะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันหน้า วันวิวาห์ โอ้ยแอลแอลเด้อ
แอวแอว คันฟ้อนเป็นเนี่ยฟ้อนนำแล้ว
คนคอมาว่าลูกสาวลาเนี่ยเออ
อ่า จัดให้จัดให้
เยี่ยม
เอายาวไปอาจารย์
เอาลูกลูกสาวลาจัดดนตรี เฮ้ย เอาขอเสียงคนมักมวนหน่อยเด้อ โอ้ยมักมวนกันหมดเออ ลูกสาวลาสั่งมางามแท้ละนอนวล
อาย
อยากขอเคียง
วาสนาหน่อยน้ำห้อย เห็นบ่อยากน้ำห้อยมาสิยางครับพี่น้องปรารถนาอย่าน้ำน้ำนองอยู่สุยามมันของมันคนมาครับ
ฝัน
หลาคำเอ้ย
เยอะ
คนไกลบางหอยหน้ามันหาตำตะละ
ลูกสาว
มันสิตัดไม้คำมันสิปั๊มไม้อยู่สู้ขึ้นจักเป็นถึงบ่บุละคนว่า
ห่วงก็ยานถึกไม่คานเหตุจังใดจังสิคิดสงสารเวียกนักการบ้านคอยสิคัน อาสา เอาบ่น้องแฟนของจังไอพ่อตาแม่นายอุ้มลูกเคยลาของลำก็ได้แถมเป็นไทยไทยนาเวียกนักการข้าก็ต้องเห็นกัน ไร เยอะ เยอะ ลูกสาวหลานบุญมาคนทองพี่น้องแม่พ่อก็เอาอกเอาใจ ลูกสาวหลาอนาคตคงสดใส หากแม่นไผใดขึ้นสวรรค์ทาง เป็น
คันสิเกิดมาแล้วก็สิวุ่นวายถึงขนาดนี้ก็เป็นตาเกิดบ่คือพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คนซุมื้อนี้โอ้ยยิ่งขาดศีลธรรมครับพี่น้องที่ยังใจมีศีลเนาะพี่น้องเนาะบ่มีศีลบ่ได้บ่มีระเบียบครับบ่มีเอ่อนะครับบัญญัติขององค์ศาสดาแข่งยากนะครับพี่น้องเพราะมนุษย์บ่คือกันเด้ครับพี่น้องความคิดบ่เหมือนกันพุ่นน่ะ แต่มันก็มีกิเลสครึ่งกันนะกิเลสตัณหาผลรักโลภโกรธหลงมันก็มีทั้งหมดนะครับมนุษย์หามาเมื่อนะครับ หามาซึ่งนะครับกิเลสพวกนั้นครับเพราะนั้นมนุษย์ต้อง เพราะนั้นการสิโลศีลาสิเลิกความผิดความถือผมว่าฮู้จักสู่คนอยู่ดอกครับพี่น้องผมเนาะ ผิดศีลธรรมกับผิดใจมนุษย์กับผิดใจมนุษย์กับผิดศีลธรรมผิดกฎหมายโลดว่าซั่นไปหลักการง่ายๆครับพี่น้องผม เฒ่ายังเงินเพียงนี้แล้วคนว่าดูแลโอ้ยเฒ่าเงินข่อยบ่ต้องห่วงเงินว่าอันนี้ก็จะได้ก็ดีจะได้ก็ดีเดี๋ยวคนเฒ่าอยู่เงินกันคันเฒ่าเงินจะได้ก็ได้บ่แม่นนะครับพี่น้องคนอยู่เรือนยิ่งอยู่เรือนยิ่งยิ่งดูแลกันนะครับพี่น้องผมคันบ่ดูแลกันนี่หนักเด้ ยิ่งซุมื้อนี้หันเข้าครับพี่น้องยิ่งซุมื้อนี้กินข้าวนำกันก็บ่ได้สนใจกันเนี่ย <coughs> นะครับพี่น้องก้มเบิ่งครับ ก้มเบิ่งโทรศัพท์เนี่ยก้มเบิ่งกระจกเนี่ยครับพี่น้องก้มเบิ่งนั่นแหละนะครับบ่คุยกันเด้บ่ค่อยคุยกันนะครับ แม่นั่งกินข้าวนำกันก็ต้องถามกันว่าต้องไล่ถามกันว่านะครับสิเฮ็ดหยังนะสิไปไสมื้อนี้นั่งนำกันเด้นั่งรถคันเดียวกันก็ยังบ่ได้เหลียวเบิ่งหน้ากันได้ซุมื้อครับพี่น้องผม ก็เลยห่างเหินครับพี่น้องผมนะครับห่างเหินทางสังคมพุ่นเนาะ <laughs> ยึดถืออันนั้นครับโทรศัพท์เป็นสารเป็นสาธารณะนั่นครับพี่น้องเป็นว่าแม่นบ่พี่น้องว่าอีหลีเด้บ่เพิ่นว่าตัวว่าพี่น้องว่าผมกันครอบครัวผมกันครับพี่น้องลูกหลานนึงน้อยๆขึ้นมาซ้ำซ้ำติงเป็นอีหลีนะครับโทรศัพท์กับพี่น้องผมนะครับแต่ผลดีและผลเสียมันก็มีโทษนะครับมีคุณอันมหันต์และก็โทษอันนั้นคือกันคันใส่เป็นใส่บ่เป็นกับโอ้ยครับ สรรหาเสือนัตเตรีสอนนะครับอืม เสือนัตแต่มองกินเสือนัตแต่มองเที่ยวครับพี่น้องเสือเบิ่งทุกคนเว้าพื้นกันกันล่ะครับบ่ได้ประโยชน์หยังบ่ได้สื่อนะเรื่องทำมาหากินหยังมากมายครับผมคันผู้เขารวยเขาก็ทำมาหากินเนาะครับอืม นะครับค้าขายง่ายมือก็ว่ากันไป ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจไผมันนั่นล่ะครับพี่น้องจักสิว่าจังไดก็ว่าพี่หรือว่าน้องดอกครับคือผมนี่ล่ะเวลามันจนตอกมาเวลานู่นนี่นั่นมา มาคันลบกันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ คันลบอีหลีนี่พี่น้องคิดว่าสิดีดีนะมันมันสิบ่ได้ใส่หนีบนะ <laughs> หนีมาแล้วเลยที่ลบกันก็ยังอันจรวดอันนะติดอาวุธนิวคงนิวเคลียร์หรืออันระเบิดยังพวกเขาลบก็ยังอัน อิหร่านกับอิสราเอลเนาะเนาะยังกับพี่น้องประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับยูยูคงยูเครนกับยังเราก็ว่ากันไปผมว่านี่ก็สิม่วนอยู่เด้ ถ้าผู้เป็นหนี้ว่าครับกับผู้บ่เป็นหนี้ผู้มีเงินก็สิเสียดายอยู่หรอกว่าครับแต่คือเฮาเจ้าขาคือพี่น้องคือผมมวยม่วนหมดแล้วสาธุให้ลบกันแน่ก็สิอีหลีก็เดือนจะสิเว้ากันซื่อๆตัว ลบโลดครับ อย่าบอกมันเสียเวลาหลายรำคาญ <laughs> แต่ก็คือแบบมีศีลเนี่ยก็คิดแบบมีศีลก็ต้องพี่น้องเอ้ยครับอันนี้พ่ออภัยซึ่งกันและกันก็ญาตินำกันไปครับพี่น้องผมเนาะอโหสิกรรมแก่กันซึ่งกันและกันไป ยุ่มกันไปซ้ำพอมือตายเพิ่นว่าครับคนเฮามีหยังดอกพี่น้องผมแค่นั้นแหละเกิดแก่เจ็บตายเป็นปกติอยู่แล้วอย่าสิไปลำไรขนาดนั้นนะครับจะไปตั้งอกตั้งใจแบบทำลายล้างกันแบบโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นท่าได้ผมว่าเพราะฉะนั้นครับฟังเพลงฟังลำพินเรดิโอฮะหล่อสุดสุดหล่อเฉพาะในนะครับช่องสี่เหลี่ยมอย่างพี่น้องเขียนนี่แหละครับผมนะครับสามคูณหกนี่แหละนะครับอย่างนี้ก็ขออภัยผมได้แก้ไขรับรับปรุงน้ำนะครับอันเป็นเรื่องอย่างไรหูจักมัดก็คือดีๆคือหมู่คือมนุษย์นี่นั่นคือหมู่ดีๆแล้วคนว่าหูจักมัดแล้วครับบ่ต้องบอกดอกอันนี้ดีๆครับเรื่องเดียวของ อันนี้ถือกันได้แพงหูจักมัดนะครับแต่ว่าเงินที่ละครับนี่แหละปัญหามันเขาถึงเงินเขาถึงยากเด้พี่น้องผม เนาะ นั่นครับบ่คือกันเด้ในกระเด็นตั้งแต่คนเกิดมาม้วนยาคุ้มยังมีสันมียาวมีนุ่นนี่นั่นอยู่ยาวสันดำขาวบ่คือกันเด้เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องไว้อันนี้คือธรรมชาติของธรรมนุษย์เฮา เอาพ่อเดี๋ยวเบิ่งกับพ่อได้แย่งคือมือคือพวกเอาแล้วเนาะ
ฐานะจนไอ้โดนเหยียดยามมาก่อนว่าเมื่อที่เด่นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคกำนวยผู้ส
วคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมาก็ข้าบอดหน้าท้องแบนขาวจนพรนี่แล้วใจอายสมอผู้ใดสิว่ากล่าวหาบาบ่เรียบร้อยความผิดอายคนตำต้อยขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นแล้วเผลอบังตาค้าง ตาค้างยางสนทางได้จอบเบิงแต่บังหึงหักบ่ได้ บ่ได้ยันอีอายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยันอีอายว่าบ่ควร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็อนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อายมองนานเกินความจำเป็นเป็นห่วงสะดือเนื้อเย็นย่านหนาวสั่นเป็นบาดเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงผิวในร่มผ้าช่วยชีวิตให้มีชีวาดูแลสายตาผู้ยากไร้ บ่แม่นหัวงูล่วงเกินชมตรูด้านจิตใจแค่มองก็เป็นกระใสเสริมแรงให้ใจได้สู้งานบ่คิดบ่ฝัน บ่คิดบ่ฝันบ่าวแรงงานคืออายคืออายสาวคนไข้เบิ่งไก่ห่างเห็นนำทางกะห่างเบน ห่างเบนคือเห็นอายบ่แม่นคนบ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคน โลกนี้ใครบ่นเพราะว่ามีคนแบบเนื้อกลอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ให้คนคืออ้ายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโสภาดึงใจให้ลืมปัญหาวันละเวลาก็เกินพอดีอยู่เนาะ ดีอยู่เนาะแต่ก็อยากขอเอาไว้ เอาไว้อย่าเปิดลายไอเป็นห่วงยันซุ้มใจบอกกวง บอกกวงเขาปองร้ายระวังทางระวังทางเขาปองร้ายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ
สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่ไอ้มองนานในความจำเป็นนี่ครับท่านเนาะ ท่านท่านในสิ่งที่คนอยากได้ครับท่านในสิ่งที่คนอยากเห็นท่านในสิ่งที่คนคิดว่าครับได้บุญได้กุศลครับพี่น้องนะครับได้ความมักได้ความแพงนะครับนี่คือพี่น้องผม ขับไปท่านในคนที่บ่อยากได้เขาก็เอาไปให้ผู้สาวหมดดีนะครับ <laughs> เพิ่นได้ไปสั่งโบสถ์สั่งศาลาเนาะ ท่านเป็นคนแบบไหนเขาก็ไปถิ่มไปทุ่มกับบ่ดูแลเอากับพี่น้องผมทานในสิ่งที่ทานเรียกว่าทานในคนที่อยากนะครับ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ดีนะครับพี่น้องผม ใน ความสมานเขาไปทานในสิ่งเขาบ่อยากได้นะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็ได้ครับให้ใหญ่หล่นให้หน่อยบ่เตรียมพะนามผู้กินกินพ่อหากผู้อยากอยากพ่อตายครับ ก็แต่ว่ายังพูดคนเสมอครับแต่ว่าต้องตั้งสติแล้วครับพี่น้องผมในการยึดหรือว่าติดบางเทื่อมันก็บ่เป็นสิ่งที่ดีปานใดเด้ ให้เบิ่งไปตามกรรมกาลเวลาเพิ่นว่าเอาหยังอีกลงคนว่า เอ้มื้อนี้การไลฟ์สดมันจังได๋ว่ามันสัญญาณบ่ค่อยเสถียรเด้อพี่น้องเด้อ หรือเป็นเขาระเบิดเขาระเบิดระเบิดนิวเคลียร์แล้วบ่ บ่แม่นอันโลกสูญเสียอันแม่เหล็กไปแล้วบ่ <laughs> แต่แต่ระเบิดแต่ละเทื่อลงใส่แผ่นดินเป็นแต่แผ่นดินไหวพะโล้เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ขุดแต่เจาะจิ้มน้ำมาดงบาดาลตั้งแต่เฮ็ดตั้งแต่สร้างตึกสร้างร่างใส่ตั้งแต่สร้างเอ่อนะครับหยังก็ เขื่อนใส่ก็หนักแพงในโลกก็เรียนทวงโลกก็เลยเงียงซ้ายเงียงขวาหรือจะไปใส่มาใส่บัดนี้ เขาบ่แห้งทิ่มระเบิดใส่กันอีกโอ้ยเป็นอันตันลึกไปเป็นละร้อย เป็นกิโลว่าซั่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับให้แผ่นดินไหวให้โลกสะเทือนจังได๋ครับ โอ้มนุษย์นี่ก็แปลกครับ สมองดีๆที่ใส่ในทางที่สั่งในทางที่เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ครับ กลับไปทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายโลกใบนี้ทำลายเจ้าของผมแล้วแม่ เออแล้วงนว่า ไปแล้วของซั่นเด้ เพราะสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนิ่งไหมเด้อพี่น้องเด้ออย่าจะเพแตกมังขึ้นนำถือข้าวเหนียวสามัคคีกันไว้คือฝนแสนหาตกลงมาจากฟ้าไหลของผมขั้นอยู่หนอง ห่างกันเพียงกันครับผม ดูแลกันให้ดีที่สุดครับพี่น้อง หนักแน่เบาแน่ก็เบิ่งกันไป